เริ่มที่แอร์ตลอดค่ะ
<laughs>
เปิดภาพมาด้วยแอร์ทุกที
คนถ่ายมันก็ช่วยไม่ได้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างก็คือหลังๆนี้รู้สึกว่าจะมีน้องๆหลายคนไม่ว่าจะเป็นปรมัตถ์ เพื่อนผม หรือว่าชาว LG หลายคนเนี่ยก็ติดตามชื่อน้องแอร์นะเขาบอกน้องแอร์เนี่ยเก่งใช้แอปพลิเคชันหลายๆอย่างเนี่ยคล่องมากรวมถึง ช่วยชีวิตช่วยการใช้ชีวิตอยู่การดำรงชีวิตให้ผมเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลย
ไม่จริงค่ะ ผู้ที่ช่วยให้เราดำรงชีวิตอยู่คือ The Optimus One
LG Optimus One นะฮะ คือเราไม่ได้จะอะไรนะ แต่ว่าต้องขอบคุณจริงเพราะว่าทุกอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อแท็กซี่คำนวณค่าเงินหรือว่าการหาสถานที่
ใช่ค่ะ ใช่ แปลภาษา
ใช่ครับ
มีโอ้ย นี่เรายังได้ฟังเพลงด้วยนะ ด้วยโปรแกรม TuneIn ที่เราแนะนำไปเมื่อครู่ อันนี้เป็น
และมีอีกเยอะเลย
R&B and Old School นะคะ ของที่อเมริกาเหมือนกันนะคะ Star 99.7 FM
ครับผม ใครมีก็ลองไปโหลดฟังตามที่เราฟังก็ได้เพราะดีนะฮะ
เจ๋งดีนะคะ
ฟังก่อนนอนนะครับผมอ่ะต่อเลยภารกิจหลังจากที่เราเป็นคุณวีไปแล้ว
ค่ะ
เราไปต่อกันที่ลอตเต้มาร์ทก็คือจริงๆแล้วเราคุยกันไว้ว่าเกาหลีช่วงนี้เนี่ย 2 วันหลัง3
อืม
วันหลังเนี่ยรู้สึกมันหนาวมาก
ค่ะ
แล้วมันจะหนาวเกินไปจนเรารู้สึกมันจะไม่ไหวอยู่แล้ว เราก็เลยคิดว่าถ้ามีเวลาเยอะอย่างเงี้ยเราลองไปต่างจังหวัดดูบ้างไหม
ใช่เพราะว่าเมืองที่เราตัดสินใจจะไปก็เป็นเมืองที่แบบว่าสำคัญแล้วก็ขึ้นชื่อนะ
ครับ นั่นก็คือปู
เหมือนเป็น
ซานเหมือนเป็นอะไรเหมือนเป็นอะไร
ผู้การเหมือนเป็นเมืองท่า
อ๋อมันติด
<laughs>
คือเมืองนี้นี่ปกติถ้าช่วงหน้าร้อนนี่คนไปเล่นทะเลกันเยอะไหมที่นี่
มันไม่ลงเหมือนกันอ่ะ ก็ไม่เคยไปแต่ว่า
อืม
ก็ได้ข่าวมาแต่ว่าถ้าเกิดว่า mission ที่เพื่อนๆส่งกันมาจะให้เราสองคนไปกินปลิงหรือตัวอะไรแปลกๆคงจะต้อง
อ่า <laughs>
เออ
คือเอาง่ายๆนะฮะผมกิมจิผมก็กินไม่เป็นผักบางหลายๆอย่างผมก็กินไม่เป็นคือให้ผมไปกินผักบรอกโคลี่เนี่ยมันก็ถือว่าเป็น mission ได้แล้วแหละจริงๆนะเพราะมันก็ยากสำหรับผมแล้วเหมือนกันนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวจะถ่ายดูว่าที่นู่นเขามีขายอะไรที่น่าสนใจบ้างแต่ก่อนที่จะไปถึงปูซานเนี่ยปัญหามันเกิดตั้งแต่ตอนที่เราจอง KTX นะฮะเป็นรถไฟที่จะเดินทางไปถึงที่นู่นมันเกิดอะไรขึ้นครับน้องแอร์
ค่ะ มันเต็มฮะ
มันเต็มเพราะว่า
มันเป็นเหมือนช่วงวันหยุดที่ใหญ่มากๆ เป็นอารมณ์แบบว่าตรุษจีนเลยคล้ายๆสงกรานต์เลยค่ะ
อืม
เหมือนเป็นนิวเยียนะคะ
ครับ เราไม่ได้คิดเราก็ไม่คิดถึงจุดนี้นะเพราะ
เรา ไม่คิดว่ามันจะเต็มเนาะ
พ่อผมก็บอกเหมือนกันว่ากลับทันวันที่3 กุมภาไหมเพราะที่บ้านเนี่ยเขาก็มีการเลี้ยงญาติไหว้ตรุษจีนเหมือนกันเราก็ลืมคิดว่าคนเกาหลีเขาก็ มีวัฒนธรรมแบบนี้เหมือนกัน นะฮะเขาก็ไหว้แล้วก็เลยมีการเดินทางไปต่างจังหวัดกันเยอะก็เลยหาที่ที่หาตั๋วหา
ค่ะ
ticket เนี่ยมันยากมากเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ได้ชื่อเป็นตั๋วอะไรครับ
อืม เป็นตัวยืน
แต่ไม่ได้ยืนเป็นแบบ10-20 นาทียืนอยู่2 ชั่วโมงกว่า
ค่ะ
ยืนจริงๆน้องแอร์บอกว่าเขาไม่มีนะพี่ที่แบบจะมาร้อยที่ว่าแล้วแบบใครได้ก็ไปหาที่นั่งเราเอง
ค่ะ ก็คือที่นั่งจะ fix ไว้แล้วนะคะ แล้วก็ตอนแรกจริงๆแอร์ว่าเขาไม่น่าจะขายตั๋วยืนด้วย
ครับ
แต่ว่าคิดว่าคงเป็นเพราะว่ามันเหมือนกับว่า
เออ
over แบบ demand อะ
อ่าอ่า
คือใครๆก็อยากได้อะ
ครับผม
ใช่แล้วมันก็เลยนั่นแหละ
แล้วกระเป๋าทำไงกระเป๋าแล้วโหลดส่งไปก่อนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เราต้องถือกระเป๋าขึ้นไปด้วย แล้วเราก็คงจะนั่งบนกระเป๋า
แล้วกระเป๋าที่มันมีล้อเลื่อนของผมเนี่ยมันไม่ได้มีล้อมันล็อกได้นะครับเกิดหลับแล้วมัน
<laughs> ก็ไหลไปเลย
เหลือเอางี้ไหมแล้วไปนอนในส้วมกันไหม
จะดีเหรอแล้วถ้าคนอื่นเขาท้อง
เอาเหมือนคนออฟฟิศไงเด็กออฟฟิศเวลาเขาทำงานเช้าก็ไปนอนในส้วมเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงๆ <laughs> จริงๆเขาไปนอนในส้วมกัน
จริงเหรอ
เออเดี๋ยวเราไปดูกับว่ามันใหญ่พอหรือเปล่านะแล้วเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นไงอ้าวนี่คือมาถึงแค่ช่วงตอนนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยประมาณสัก5 โมงนะ
ค่ะ
5 โมงเย็นอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปใน mission ประจำวันนี้ของเรานะครับ